พอยุงกัด แล้วก็เจ็บ มันก็ยินร้ายนี่เพราะเจ็บปวดมันก็ยินร้าย ไอ้ความรู้สึกยินร้ายน่ะมันจะปรุงให้เกิดความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูเจ็บตัวกูเป็นทุกข์ ไอ้ความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูเนี่ยมันเป็นเพียงความรู้สึกนะไม่ใช่ตัวตนจริง แต่ที่จริงก็มีอยู่แต่ร่างกาย แล้วถูกยุงกัด แล้วก็มีความรู้สึกที่ตรงนั้นน่ะตรงที่ยุงกัดนั่นน่ะเป็นความเจ็บ แก่ระบบประสาทที่มีอยู่ในร่างกายตามธรรมชาตินี้เท่านั้นเอง แต่ทีนี้ จิตธรรมดาสามัญจิตของปุถุชนนั่น มันปรุงต่อไปจนเกิดความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูถูกยุงกัดแล้วก็เจ็บยุงมันกัดกู ซึ่งที่แท้มันมีเพียงว่ายุงมันก็มากัดเจาะแค่ที่ตรงนั้น แล้วมันก็มีความรู้สึกเจ็บที่ตรงนั้นตามหน้าที่ของระบบประสาทที่มันจะรายงานว่ามันเจ็บที่ตรงนั้น มันไม่ได้มีตัวกูมันมีแต่เนื้อหนังธรรมดา ถูกยุงเจาะแล้วก็รู้สึกเจ็บ โดยระบบประสาทเป็นผู้รายงานว่าเจ็บ ถ้ารู้สึกเพียงเท่านี้ก็ไม่มีตัวกู เดี๋ยวนี้มันไม่รู้สึกเพียงเท่านั้น มันไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกแก่ระบบประสาทตามธรรมชาติเสียแล้ว ถ้าถือเป็นความรู้สึกแก่ระบบประสาทตามธรรมชาติมันก็มีเท่านั้นน่ะมันก็มีความ รู้สึกที่สมมติเรียกว่าความเจ็บแต่ไม่ใช่ตัวกูเจ็บไม่ใช่เจ็บของกู แต่คนทั่วไปคนปุถุชนทั่วไปมันไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้นมันปรุงขึ้นมาเป็นความคิดว่ากูถูกยุงกัด กูมันก็เกิดขึ้นกูซึ่งไม่เคยมี ซึ่งไม่มีไม่รู้อยู่ที่ไหนมันก็มาเกิดขึ้นมาเป็นตัวกูถูกยุงกัดแล้วก็เป็นทุกข์นี่ตัวอย่างที่จะแสดงให้เห็นว่า ตัวกูนี่ไม่ใช่เป็นของจริงจังอะไร ไม่ได้มีอยู่ อย่างที่เรียกว่ามีอยู่ตลอดกาลเหมือนกับที่เขาเขาเชื่อเขาคิดเขานึกกันว่าตัวกูมีอยู่ตลอดกาล ที่จริงตัวกูเป็นเพียงความรู้สึกที่เพิ่งเกิดชั่วขณะชั่วขณะที่มีความยินดียินร้าย มีว่ายุงมันกัดรู้สึกเจ็บปวดที่ตรงนั้นตามระบบประสาทบอกให้รู้เสร็จแล้วมันก็เลิกกัน ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนให้มากถ้าจะไล่ยุงก็ไล่ได้จะเป็นอะไรไป จัดการอย่างไรอย่างหนึ่งให้ยุง มันไปเสีย อ้าวถ้าสมมติว่าจะเอากันให้ถึงขนาดตบยุง ก็อย่าตบด้วยจิตที่โมโหโทโสให้เป็นทุกข์สิ ปัดไปตามธรรมดายุงมันก็ไป แค่พูดมันยืดยาวแต่ใจความมันนิดเดียวว่า ถ้ามันโง่คือมันไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วมันก็จะยินดียินร้ายในสิ่งที่มากระทบ ถ้ายินดียินร้ายแล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกประเภทตัวกู ประเภทตัวกูเกิดขึ้นเมื่อไรแล้วก็เป็นของหนัก เป็นของขบกัดเป็นของเผาลนเป็นของผูกพันหุ้มห่อครอบงำล้วนแต่เป็นความทุกข์ทั้งนั้นนะ